Are you ready? Are you ready? One, two, three, four. So let's song มาเรามาสร้างความฝัน ไปด้วยกันเลยไหม เริ่มบรรเลงเรื่องราวร้องเพลงแล้วบอกทะยานพุ่งเข้าไป เส้นทางสู่พรุ่งนี้ จะวาดมันพร้อมกันนี่คือแล้วว่าลูชองก้าวไปพร้อมกัน อยากจะเปลี่ยนโลกด้วยรัก Check it out วินาทีที่จิตใจเต้นและรัวโอ้ baby จงว่ารักยืนยันอยู่ที่ชีพจรนั้น ไม่เธอจะเลือกทางเดินไปที่ใด จิตใจฉันมันได้แต่วนและหมุนด้วยรักพันเปอร์เซ็นต์ทำไมนะเหตุใดฉันต้องหลงและกังวลด้วยรักเธออยู่ข้างใน จิตใจนี้ก็มีแค่เพียงแต่เราเท่านั้นสร้างหมู่ดาวที่ไม่เคยเห็น ก็คงดียิ่งกว่าคิสสร้างเรื่องราวอยู่ในโลกนี้ด้วยเสียงเพลง So let's dance มาบรรเลงความฝัน ไปด้วยกันเลยไหม ไม่มีทางที่เราจะพอและหยุดทะยานพุ่งเข้าไป นี่คือหนึ่งชีวิต อย่าปกปิดไว้เลย นี่ก็คือหนึ่งเรื่องราว ไม่ใช่หนังสือเรียน อยากจะเปลี่ยนโลกด้วยรัก ใจ now now และแล้วตอนนี้จะกอดเธอไว้ไม่ปล่อยเลยไม่จากไปไหน อยากจะยืนอยู่เคียงกายด้วยมือนี้จะคอยปกป้องเธอตลอด So let's song มาเรามาสร้างความฝัน ไปด้วยกันเลยไหม เริ่มบรรเลงเรื่องราวร้องเพลงแล้วบอกทะยานพุ่งเข้าไป เส้นทางสู่พรุ่งนี้ จะบรรเลงพร้อมกันนี่คือ Revolution ก้าวไปพร้อมกัน อยากจะเปลี่ยนโลกด้วยรัก Check it out ค่ำคืนนี้จะมีแต่เราคำพูดว่ารักพันเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญพวกเราจะซ่อนเพียงภายใน แม้เพียงจากไปในควายเธอเรื่องรอยสักเอาไว้ฉันเรียนและรู้บาดแผลเป็นยังไงสิ่งที่โลกจะเพลอกับก้องตะวันข้างใน ที่จะพันถูกเราเก็บซ่อนเพียงภายในแมวบินจากไปในหัวใจเรื่องรอยสักเอาไว้ฉันไม่เรียนและรู้ว่าแท้เป็นยังไงฉันจะนอนกับเธอกับต้องระวังข้างใน ทุกทุกที่เวลาที่เราฝันร้ายให้เธอคอยช่วยคลายและคอยเคียงข้างฉัน ทุกๆวันเวลาที่เราเจอกันที่ประทับและจะลึกกลับมาสำคัญแม้ว่าเธอยังดิ้นรนคอยไขทางปกติในห้องการที่จะบินไปที่ไหน ทุกค่ำคืนมันตรึงตาและตรึงใจทำให้ต้องหลงหลุดลอยไม่อาจหาพบเจอสิ่งหนึ่งอยากเก็บเอาไว้สายตาก็คงปกปิดมันไว้และเจอเงาอันงดงามที่มีไว้ในครอบครองพิพิธภัณฑ์ถูกเราเก็บซ่อนเพียงภายในแล้วบินจากไปในแค่เจอเรื่องรอยสักเอาไว้ฉันไม่เรียนและรู้ว่าแท้เป็นยังไงฉันจะรอกับเธอกับต้องระวังข้างใน กับต้องระวังข้างใน อยู่เพียงข้างในอยู่เพียงข้างในเก็บซ่อนเอาไว้ภายในใจฉันอยู่เพียงข้างในอยู่เพียงข้างในกับต้องระวังข้างใน ยามที่เรายืนรอคอยกลางสายฝนหยุดลงดังน้ำตาที่ไหลรินจากปลายท้องฟ้า ความเหงาใจที่ระบายหลั่งลงมาดังพายุสั่นสะท้านหากต้องคอยเธอ ยามที่เราเคยเดินตามบนทางเธอหยุดลงเพราะต้องการให้เธอมองมาที่ฉัน ความเข้าใจไม่มีทางจะตรงกันเธออาจมองข้ามผ่านความคิดปวดร้าวเพียงใด ลายมือแตกต่างด้วยสีสีแดงและรวมติดอยู่ในนี้นำพาสู่ความเป็นคนที่ตัวฉันเคยต้องการขอเพียงเธอเท่านั้นขอเพียงโอบกอดเราไว้ความมืดมนสลายไปจากใจไม่คืนกลับมาอาจจะทนไม่ไหวฉันยังอยากบอกเธอนะสิ่งที่คู่กับฉันก็มีแต่เธอเท่านั้นความยังตอกย้ำบาปช้ำที่ในใจเราหวังที่ก็อยู่เข้าไปในความเศร้าเราคอยไปอย่างก็ลาฟื้นเวลาอีกครั้งปล่อยวางมันดูเลือนลางฉันก็ได้แต่รออยากขอให้เธอเข้าใจ สิ่งที่เราเรียกดาวลึกลงตกลงติดอยู่ในนี้แต่เพียงฉันไปที่ใจคือสิ่งใด ความยังตอกย้ำบาปช้ำที่ในใจเราหวังที่ก็อยู่เข้าไปในความเศร้าเราคอยไปอย่างไปแล้วฟื้นเวลาอีกครั้ง แต่ว่ามันดูเลือนลางฉันก็ได้แต่รออยากขอให้เธอเข้าใจ รู้ที่ยังยังลืมสุดเอื้อมมันไม่มีทางนั่นคือความอ้างว้างที่ซ่อนลงไปภายในใจฉันถ้าไม่เธอดูแลอาจมืดเป็นแสงสว่างข้างในใจฉันไว้วันไว้เธอผู้เดียวที่เสื้อที่ทุกพัฒนาการระหว่างพวกเรามันยังคอยเตือนให้รู้เรื่องราวที่แปรผันไปว่าความเจ็บปวดของเรานั้นเป็นไงที่ที่ปุ่มนำทางมันยังคงนั้นซ่อนนั้นที่สำคัญของเราเก็บซ่อนที่ภายในแล้วเพียงจากไปและคว้าเจอเรื่องราวแต่เอาไว้ฉันเมื่อและรู้ว่าเธอเป็นยังไงที่ไม่ต้องพัฒนาและต้องตะวันข้างใน เซ่เนาะลองดูแบบนั้นไหมแต่ว่าทำไปก็ไม่ได้เรื่องหรอกนะมีแต่คนว่าเราเกลียนยังไม่พอเกลียนมากกว่าแน่ ถ้าคนเราแต่ทันทีเพียงคำหนึ่งคำได้ล่ะมันฟังดูคงจะน่าเบื่อให้กลับมาคิดก็อยากหัวเราะแต่เดี๋ยวก่อนนะมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยนี่นาถ้าเธอเราตรงไปเดินก้าวสักหน่อยเธอก็คงเจอทางแห่งความชั่วแล้วล่ะเดินตรงไปช้าๆไม่ต้องหวั่นแบบนั้นสู้ตายสุดไปเลยตายไปเลยก็ดีนะลองลอยอยู่แบบนี้ลอยลงไปแบบนั้นแล้วใครคนนั้นสักตัวเราลอยขึ้นไปสุดไกลไกลจะสุดฟ้า ลอยลงไปแบบนี้ลองลอยอยู่แบบนั้นแค่เราหัวเราไปพลางๆกลับร้อนจนโมโหจนเกินจะห้ามใจอีกแค่บูคือรอทุกคนได้มาพบหากแม้เป็นใครก็คงสุขใจเมื่อเจอ แม้มันเป็นเรื่องราวบทละครที่ฉันกำหนดให้เธอ ลองดูแบบนั้นไหมแต่ว่าทำไปก็ไม่ได้เรื่องหรอกนะเรื่องราวให้วุ่นวายยังหมุนวนได้มากกว่านี้หยุดลงแบบนี้นะหยุดเลยมันไม่พอหรอกอย่าให้เธอยังจึงมองมาที่ตัวเราเสมอไป มาเทียบกันจริงๆตัวเราในใจเธอนั้นน่ะมันจะมีอะไรมาเทียบกับมันได้ล่ะอาจจะเป็นตัวฉันในใจเธอนั้นอ้าวก็น่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวันที่เราเป็นเราวันนี้ วันนี้ วันที่เรามารวมตัวกัน ตรงนี้ ถ้าพูดแล้วเรามาเจอแล้วเล่นงานขึ้นแล้วก็บอกไปว่าอ๋อเปล่าชื่ออะไรละกิน่ะวิ่งวนอยู่แบบนั้นวนแล้วกลับชนซ้ำแค่มองดูฝูงชนคนเดินมนุษย์เดินดินก็คงจะมีความสุขแล้ว แค่รำพึงถึงคนเป็นพันจะกลั้นยังไงหัวเราะไปอย่างร่าเริง ดูรา งฉันต้องขอบใจนะ ก็เพราะชะตาเล่นตลกให้พบเจอ แม้ว่าเป็นเทพธิดาที่มัวเพลอแต่ฉันก็สุขเหลือเกิน ลองลอยอยู่แบบนี้ลอยลงไปแบบนั้นเพราะใครคนนั้นสักตัวเราลอยขึ้นไปสุดไกลไกลจะสุดฟ้า ลอยลงไปแบบนี้ลองลอยอยู่แบบนั้นแค่เราหัวเราะไปพลางๆกลับร้อนจนโมโหจนเกินจะห้ามใจอีกแค่บูคือเราทุกคนได้มาพบหากแม้เป็นใครก็คงสุขใจเมื่อเจอ แม้มันเป็นเรื่องราวบทละครที่ฉันกำหนดให้เธอ ลองดูแบบนั้นไหมแต่ว่าทำไปก็ไม่ได้เลิกนะอยากจะเติมคำว่าใจในหัวใจให้มากกว่านี้จะหยุดลงแบบนี้ไหมอย่าหยุดเลยมันไม่พอหรอกอย่าให้เธอยังจะมองมาที่ตัวเราเสมอไป อย่าเก็บเอาไว้ มันคงเป็นเพียงรางวัลได้มาที่มันใบพันพันลายลงไปหัวใจมันดาวที่อันว่างเปล่าที่อยู่ภายในมือคู่นี้ ให้บทเพลงบทนี้หยุดมันเอาไว้ตลอดกาลดูวันนี้ดูวันนี้ที่หยุดเวลาที่เราเปลี่ยนแปลงผันด้วยสีแดงด้วยสีแดงทั้งที่เราจะขับเคลื่อนแต่นานที่เดินมาจากใจที่ไหลเวียนนั้นลงสโลกหนึ่งที่โลกเราโลกเรา ที่ต้องเดินไปเงียบงัน ก็แค่โลกใบนี้ที่ยังตะลึกความเกลียดชังภาพสะท้อนตะท้อนกลับมาหยุดอยู่ภายในในตาฉันเมื่อใช้คำเมื่อใช้คำทั้งที่เราจะขับเคลื่อนน้ำตาที่ลืมมากันตัวน้ำฝนทำก็คือในเรื่องจริงเรื่องที่เรา ติดอยู่หากวันวันที่หวนกลับมานั่นคือตัวตนฉันเองที่อยากจะเดินไปบนโลกที่สดใสในเส้นทางที่เคยวาดไว้ตามตั้งใจ เราออกมาอีกครั้งบทเพลงชีวิตที่เกลียดชังจะหาสถานลงไปสุดๆและสำคัญของฉันด้วยสีแดงด้วยสีแดงเพลงที่เรายังขับเคลื่อนความจริงจะกี่ผ่านตัวฉันไปจะทิ้งให้หัวใจแล้วเธอจะรู้นั่นที่นี้จะหนีเราอยากจะหนีให้หลุดพ้นจากในคนจากในคนที่อยู่ภายในที่ตึงในใจฉันด้วยสีแดงด้วยสีแดงที่ลงเพลงออกมาซะทำลายพลังการด้วยตัวของฉันเองปล่อยโลกใบนี้ให้อยู่แต่รับตาเราจะโลกก็ไม่เหลือใคร Are you ready? Are you ready? One, two, three, four.